หล่อนดูหมาที่บ้านฉันดิ
มึ
มา
ง
คือลำตัวร่างส่วนของมันนะไม่มีความสมประกอบ คือพ่อแม่มันเป็นใคร
อีดอกเหมือนแบบ
ใบหน้า
คือหน้าเหมือนหนูลืมทากันแดดอะลูก แล้วก็คือตัวเริ่มมีจุดด่างดำแล้วว่าอีดอก
ให้เดานะ พ่อหรือแม่มันต้องตัวสีดำ แล้วดูขา ขาอะไรคือความสมส่วน อีดอก
ตัวก็ใหญ่อีดอกค่ะเล็กนิดเดียวคืออะไร
ลายนี่ไม่ใช่ลานะ เป็นดัมเมเชียน แต่อยู่ในร่างหมาไทย <laughs> คือดัมเมชุย และสังเกตได้จากวงตัวเนี่ย ไม่มีความสมส่วน
แต่กู งงตรงหน้าทำไมดำอยู่จุดเดียวอีดอก
จมูกเทสลา 100%
อุ้ยมีตุ่มด้วย ไม่เอาแล้ว
มึงว่ามันมองอะไรอยู่วะ
แต่ดูเอ็นดูเออเนี่ยมองมาอย่างงี้ดูน่าเอ็นดูอยู่นะ
น่ารักนะ
ถ้าเป็นสีดำทั้งตัวจะสวยเลย แต่นี่มีวัวผสมอีดอก
ไม่ ความจริงมันเป็นหมาน่ารัก แต่แค่รูปทรงแปลก
อืม